외교부의 중요 사명 중 하나는 자국민의 보호라고 알고 있습니다.
ความมันครั้งใหม่กำลังจะระเบิดขึ้นในภาพยนตร์แอ็คชั่น thriller ฟอร์มยักษ์จากเกาหลีอย่าง The Point Men ล็อกเป้าตายค่าไถ่หยุดโลกเมื่อการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ มีชีวิตเพื่อนร่วมชาติเป็นเดิมพันท่ามกลางสมรภูมิแห่งสงครามเมื่อวินาทีแห่งความตาย เริ่มนับถอยหลัง 3 ยอดจารชน จึงต้องผนึกกำลังกันเพื่อช่วยเหลือชีวิตของตัวประกัน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของผู้กำกับอินชุนเรเยสำหรับ The Point Men จะเป็นหนังที่สร้างจากเหตุการณ์จริงว่าโดยเรื่องราวของกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังภารกิจชิงตัวประกันครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลี เมื่อลูกทัวร์เกาหลีได้ถูกกลุ่มตาลิบันจับตัวเป็นตัวประกัน ระหว่างที่อยู่อัฟกานิสถานท่ามกลางเวลาที่นับถอยหลังไปทุกขณะ ทางการเกาหลีจึงทำการส่งทูตนักเจรจาอย่างเจโฮมารับมือกับสถานการณ์ในครั้งนี้ แต่เหตุการณ์กลับเลวร้ายกว่าที่คิดทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ เขาจำต้องร่วมมือกับแดชิกเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านพื้นที่พิเศษ ในการแก้ไขวิกฤตที่อยู่นอกเหนือการควบคุม อีกทั้งยังต้องผนึกกำลังกับล่ามแปลภาษาหนึ่งเดียวในแดนสงครามอย่างคาซิมเกิดเป็นสามยอดจารชนฝ่าแดนนรกช่วยเหลือชิงตัวประกัน ภายในเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้พวกเขาได้ใน The Point Men ล็อกเป้าตายค่าไถ่หยุดโลก เข้าฉายในบ้านเราวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้
어떻게 된 거야? 군사작전 돌입한다는데 협상이 아직 안 끝났지 않습니까? 지금 작전 들어가면 제일 먼저 교정관이 위험하다고! I will send you to hell first! 안 돼!